พุทธกล่าวไว้ว่า สิ่งที่เกิดดับประจำโลกนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้จิตของสัตว์โลกหวั่นไหว เป็นสิ่งที่ทำให้จิตของสัตว์โลกยินดีและยินร้าย เป็นเรื่องปกติธรรมดา กับสิ่งที่มีอยู่ประจำโลก เพราะฉะนั้นผู้รู้ทางพระพุทธศาสนาท่านกล่าวว่า สิ่งทั้งหมดที่เห็น สิ่งทั้งหมดที่ได้ยิน สิ่งทั้งหมดที่คิดนั้น เป็นเครื่องผ่านของจิต เมื่อเราใช้สติสมาธิและปัญญาไตร่ตรองไว้ดีแล้ว ไม่ต้องวิ่งตามสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยินและสิ่งที่คิดนั้น ปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองแล้วก็ดับเอง ปล่อยให้มันอยู่ของมัน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของเรา สิ่งที่เกิดดับทั้งหมดเป็นเครื่องวัดพลังจิตของเรา สิ่งที่เกิดดับทั้งหมดเป็นเครื่องวัดสติปัญญาของเรา ดังนั้น เรายืนดูมันเฉยๆให้มันเกิดดับเอง เหมือนเรายืนอยู่ที่ริมทะเล คลื่นมันมากระทบกับฝั่ง คลื่นนั้นเกิดจากลม เมื่อมันพัดมากระทบกับฝั่งแล้ว มันก็แตกกระจายเป็นฝองฝอยไป เรายืนดูเฉยๆเราไม่เหนื่อย ธรรมชาติคลื่นของทะเลนั้นไม่มีวันหยุดสิ้น ไม่มีวันจบสิ้น มันเกิดดับของมันอย่างนั้น มนุษย์บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรมาก มีแค่สรรเสริญนินทา มีแค่ดีใจเสียใจ เราตั้งจิตของเราให้อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ยืนดูมัน นั่งดูมันให้รอบคอบ แล้วก็ปล่อยวางไป แล้วจิตของเราก็จะเข้าสู่กระแสแห่งพุทธะ เมื่อจิตของเรามีพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในจิตแล้ว เราก็จะมองสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น นี่คือแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า อนุโมทนาสาธุค่ะ